การป้องกันเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โดยทำการโปรแกรมผ่านโปรแกรม ETAP จัดทำโดย
สวัสดีครับ อันนี้นะครับพวกผมจะเป็นการวาดวงจรการป้องกัน generator นะครับ โดยใช้รีเลย์นะครับ โดยขั้นแรกนะครับพวกผมจะทำการวาดวงจรของตัว วงจรตัวป้องกัน generator นะครับตามนี้เลยนะครับ โดยในวงจรนะครับจะประกอบไปด้วย generator อยู่ 3 ตัวหม้อแปลง 3 ตัว มี bus อยู่ 2 bus แล้วก็โหลดอยู่ 1 ตัวนะครับ ส่วน circuit breaker จะมีอยู่ 10 ตัวครับผม จะมี circuit breaker อยู่ 10 ตัวนะครับ เป็น circuit breaker high voltage ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าให้ generator ตัวที่ 1 นะครับ โดยเราจะมาตั้งที่หน้าต่างแรกจะเป็น info นะครับ ที่generator ครับ โดยจะต่อไปเป็นการตั้งค่า rating ครับ ทางกลุ่มผมนะครับจะตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็คือพิกัดอยู่ที่
20
20 เมกะ VA ครับผม
อ่า
จะได้หน่วยมาเป็น 17 เมกะวัตต์ครับผม
มาเป็น 17
ค่ากิโลโวลต์ครับจะอยู่ที่ 11 กิโลโวลต์ครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ power factor อยู่ที่ 0.85% ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่า impedance หรือค่าโมเดลนะครับ โดย ค่าต่างๆจะเซตไว้ตามนี้เลยนะครับผม กดโอเคต่อเลยครับ ครับผมจะได้ค่า generator ตัวที่ 1 ขึ้นมาครับ อยู่ที่พิกัด 17 เมกะวัตต์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการวาด วงจรไล่ลงมานะครับ จะเป็นการใส่ circuit breaker ตัวที่ 1 ครับ แล้วก็ใส่ busbar ตัวที่ 1 ครับ แล้วก็ circuit breaker ตัวที่ 2
หม้อแปลง
หม้อแปลงตัวที่ 1 แล้วก็
ตัวที่หนึ่ง
circuit breaker ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวต้านทานครับ ค่า impedance ครับผม
อ่า
แล้วก็เป็น circuit breaker ตัวที่ 4 เป็น
หม้อ
ครับหม้อแปลงตัวที่ 2 แล้วก็ circuit breaker ตัวที่ 5 แล้วต่อไปเป็น busbar ที่ 2 นะครับ ขึ้นไปจะเป็น circuit breaker ตัวที่ 6 ครับผม
ตัวหกนะครับ
แล้วก็จะเป็น generator ตัวที่ 2 ครับ แล้วก็ลงมาที่ busbar ตัวที่ 2 นะครับ busbar ตัวที่ 2 จะเป็นขึ้นไปจะเป็น generator ตัวที่ 3 ครับผม ลงมาจะเป็น circuit breaker ตัวที่ 8 ครับผม แล้วลงมาจะเป็น หม้อแปลงตัวที่ 3 นะครับ ลงมาเป็น circuit breaker แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโหลดที่เป็นหลอดไฟครับ
โหลด
โดยเราจะไปเซตค่า generator ตัวที่ 2 ต่อเลยนะครับ โดย info ของเรานะครับจะตั้ง ID จะเป็น generator ตัวที่ 2 ค่า rating ครับ ค่า rating เราจะตั้งไว้ที่ 10 เมกะ VA นะครับ แล้วเราจะได้พิกัดอยู่ที่ 8.5 เมกะวัตต์ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า
ค่ะ
impedance แล้วค่าหรือค่าโมเดลนะครับ โดยพวกผมจะเซตค่าไว้ตามนี้เลยนะครับผม ค่า impedance หรือค่าโมเดลนะครับ ก็จะตามนี้ครับ เหมือนพิกัดจะเหมือนตัวที่ 2 เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่า การหม้อแปลงต่างแรก info นะครับเรา ID จะเป็น หม้อแปลง T1 นะครับ ต่อไปจะเป็น
Rating
rating นะครับ
Primary
ครับค่า primary ของเราจะตั้งไว้ที่ 11 กิโลโวลต์นะครับ แล้วก็ secondary ไว้ที่ 66 กิโลโวลต์
Power Rating นะครับของเราตั้งไว้ที่ 30 เมกะ VA ครับผม
ครับผม
ส่วนค่าของ หม้อแปลงครับ เราก็จะตั้งตามนี้เลยนะครับ
ค่า impedance ตามนี้เลยครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปเราจะไปตั้ง ค่าเซตให้ค่าหม้อแปลงตัวที่2นะครับ เราจะตั้ง โดยหน้าต่างแรกจะเป็น info นะครับ เราจะตั้ง ID เป็น ID 2 ครับผม ค่า rating นะครับ เราจะตั้ง primary ไว้ที่ 66 กิโลโวลต์ secondary ไว้ที่ 11 กิโลโวลต์นะครับ ส่วนpower rating rate ตั้งไว้ที่ 30 เมกะ VA นะครับ ค่า impedance นะครับ ก็จะตั้งไว้ตามนี้เลยครับผม โอเค ต่อไปเราจะไปตั้งค่าโดยหน้าต่างแรกจะเป็น info นะครับ เราจะให้ ID เป็น T3 นะครับ ค่า rating ของเรา primary เราจะตั้งไว้ที่ 11 กิโลโวลต์ ส่วน secondary ไว้ที่ 6.6 กิโลโวลต์ครับ ส่วน rate power rating นะครับ rate เราจะตั้งไว้ที่ 2.5 เมกะ VA ครับผม โอเคครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า impedance ครับ ครับผม เราจะให้ ID เป็น Z2 นะครับ แล้ว rating เราจะตั้งไว้ที่ 60 หน่วยโดย 60 โอห์มนะครับ โดย unit เราจะตั้งไว้ที่หน่วยที่เป็นโอห์มนะครับผม โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า load
Load flow
โหลดเราจะให้เป็นโหลดตัวที่2นะครับ โดยค่า ครับ โดยเราจะตั้ง rating อยู่ที่1เมกะ VA นะครับผม กดโอเคต่อไปครับ ต่อไปครับจะเป็นการจำลอง การไหลของกระแสนะครับ หรือเรียกว่า load flow นะครับผม เราจะมาที่ฟังก์ชันตัวนี้ครับ load flow กด
ครับ
run เลยครับ
Load flow ครับผม
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นกระแส
อยู่ที่ประมาณ 55.8 แอมป์นะครับ ส่วน ข้างบนนี่จะเป็นมีค่าเป็น 0 แอมป์นะครับ ส่วนตรงโหลดนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ 89.7 แอมป์ครับผม ต่อไปนะครับ
ทำการ for
พอเราได้ load flow นะครับ เราจะมาทดลองการเกิด fault ที่จุดต่างๆในวงจรครับผม
ทดสอบ for
โดยเราจะมาที่ Star Connection นะครับ หรือ Coordination นะครับ
Coordination
ครับเราก็คลิกเข้าไปเลย เราจะทำการ วางรีเลย์นะครับ เราจะต้องทำการติดตั้ง
CT นะครับผม โดยที่ CT ของเรานะครับผม จะมีอยู่
จะ
3 ตัวนะครับ โดยที่ CT ตัวแรกของเราตั้งค่าไว้ที่ primary 500 แอมป์นะครับ ส่วน secondary เป็น 5 แอมป์นะครับผม
ครับผมนี่ครับจะเป็นการเซตค่าของ CT ตัวที่1นะครับผม โอเคครับ เราจะมาเซตค่า CT ตัวที่2ครับ ถ้าจะเป็นค่า CT ตัวที่ 2 เราจะ ตั้งค่า rating ไว้ที่250 แอมป์นะครับ ส่วน secondary อยู่ที่ 5 แอมป์ครับผม โดยอัตราส่วน ratio จะอยู่ที่ประมาณ 250 ต่อ 5 นะครับ ถ้าค่าตัวที่ 3 CT ตัวที่ 3 ครับ โดยค่า rating เราจะตั้งไว้ที่primary ที่ 250 secondary ที่ 5 แอมป์ครับ
5แอมป์
โดยค่า ratio อยู่ที่ 250 ต่อ 5 ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการเช็ค fault ในแต่ละจุดดูนะครับว่าแต่ละจุดจะมีค่ากระแส fault อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะไปเข้าไปที่ short circuit นะครับ
Short circuit แล้วก็มานี่
เราก็มาเลือกจุด fault
Run
ครับ เราจะเป็นค่า fault ที่ bus 1กับ bus 2นะครับ โดยค่า fault ที่ bus 1นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 10.6 กิโลแอมป์นะครับและ bus 2อยู่ที่ประมาณ
13 1
13.1116 กิโลแอมป์ครับผม ต่อไปจะเป็นการเราจะเป็นการติดตั้งรีเลย์ให้แต่ละจุดนะครับ โดยเราจะติดตั้งรีเลย์ไว้หลังตัว
CT
CT โดยรีเลย์ตัวที่1นะครับ เราจะตั้งค่า ID ไว้ที่ เป็นรีเลย์ตัวที่1
ค่า input นะครับ โดยเราจะกด CT ตัวที่1ครับ ส่วน ค่า output นะครับผม เราก็ต้องกด add นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นเฟสนะครับผม เพราะเลือกการประกันเป็นที่เฟส ส่วนค่า in interlock นะครับผม เลือกเป็น CB1 นะครับ เพราะว่าต่อจาก relay ก็คือ CB ตัวแรกนะครับผม ส่วนค่า OCR ครับผม เราจะเลือกเป็นยี่ห้อ Schneider นะครับผม โดยที่เลือกเป็นแบบที่ PCC3 ครับผม ซึ่งจะเป็นแบบ Overhead Line และ Cable ครับผม โดยที่เราจะตั้งเวลาไว้ที่ Pick up ไว้ที่ 0.08 ครับผม แล้วก็เวลาในการทำนี่คือ 0.01 ครับผม ส่วนค่า Pick up ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมคำนวณมาให้นะครับผม ส่วน relay ตัวไอ้2นะครับผม เราก็จะเลือกเป็น CT ตัวที่ 2 แล้วก็ Output เราก็จะเลือกเป็น CB ตัวที่ 6 นะครับ เพราะว่ามันต่อมาจาก relay ตัวไอที่2ปุ๊บค่า OCR เราก็ เลือกเหมือนตัวที่1นะครับผม โดยเลือกยี่ห้อ Schneider นะครับ รุ่น PCC3 ครับผม ส่วน relay ตัวที่ 3 เลือก out เป็น CB ตัวที่ 8 ครับผม เพราะว่ามันต่อจาก relay ตัวที่ 3 ส่วน ICR ก็เลือกเป็นตัวที่ 1 นะครับผม โดยเลือกยี่ห้อ Schneider นะครับผม ต่อไปเป็นการ
ทดสอบว่า
รีทำงาน
รีเลย์จะมีการทำงานเมื่อเกิด fault ณจุดต่างๆ หรือเปล่านะครับ โดยจุดแรกนะครับ เราจะคลิกที่
Star
Star
Protection
Protection นะครับ
ก็
เราจะไปทำการเลือก fault นะครับว่าเราจะเอา fault ไปวางจุด ไหนนะครับ ที่หลัง ไปตรง CB เลยครับ CB 1ครับผมครับ เราจะเห็นว่า ที่ตำแหน่งที่เราวางจุด fault นะครับ จะมีกระแส fault อยู่ที่ 2.822 กิโลแอมป์นะครับ จะส่งผลให้
ตัว I ตัวที่หนึ่งตัดการทำงานก่อน
รีเลย์ตัวที่ 1 ไปสั่ง circuit breaker ตัวที่1ทริปนะครับ แล้วก็จะส่งไปที่แล้วก็สั่งรีเลย์ตัวที่2นะครับ สั่งให้ circuit breaker ตัวที่6ทริปนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะมาสั่งให้
นี่ CB
รีเลย์ตัวที่ 3 สั่งให้
ที่7
CB ตัวที่8ทริปครับ จะเป็นการป้องกัน generator ทั้ง 3 ตัวของเราออกจากวงจรครับ ตัดวงจร การทำงานออกไปเลยครับ ต่อไปครับเราจะมาลองจุด fault จุดที่ 2 ครับ บริเวณ
โหลด
หลังหม้อแปลง ครับผมโดยค่ากระแส fault จุดนี้นะครับ จะ อยู่ที่ประมาณ 11.291 กิโลแอมป์นะครับ จะส่งผลให้ รีเลย์ตัวที่ 1 ที่เป็นรีเลย์ overload relay นะครับ สั่งงานให้ CB ตัวที่1ทริปตัดวงจรให้ generator ตัวที่ 1 ออกไปนะครับ แล้วก็จะสั่งไปให้ รีเลย์ตัวที่ 2 นะครับ ซึ่งจะสั่ง ตัวจับกระแสเกินสั่งงานให้ CB ตัวที่ 6 ตัดกระแสครับ แล้วสุดท้ายจะไปที่ รีเลย์ตัวที่ 3 สั่งให้ CB ตัวที่ 8 ทำงานตัดวงจร
ตัวที่8
generator ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ออกไปจากวงจรครับ จะเป็นการป้องกัน generator ครับผม เราจะมาลองจุดที่ 3 บริเวณโหลดกันครับผม ครับผมเราจะเห็นได้ว่าที่จุด fault ถ้าเกิด fault ตรงจุดที่บริเวณโหลดนะครับ ค่ากระแสอยู่ที่ประมาณ
2.
2.61 กิโลแอมป์นะครับ ค่ากระแส fault นะครับก็จะสั่งให้
ตรงนี้ตัดก่อน
วงจร ตัวรีเลย์ตัวที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็น ตัวควบคุมการไหลมาจาก generator ส่งให้โหลดนะครับ จะสั่งให้CB ตัวที่ 6 ให้ generator ตัวที่ 2 ออกไปนะครับ และจะส่งมาให้ รีเลย์ตัวที่ 3 นะครับ สั่งให้ circuit breaker ตัวที่ 8 ตัดวงจร
ตัวที่8ตัด
generator ออกไปผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ป้องกัน
เป็นวงจรการป้องกัน generator ของพวกผมนะครับ โดยจะมีรีเลย์อยู่ 3 ตัว Over Current Relay นะครับ
อะไรวะชิบ
เบอร์ 67 นะครับผม ครับผมจะเป็นการป้องกันOver Current ที่ generator ของเราครับผม